ผมจะมาสอนวิธีเปิดเซิร์ฟ GTAV นะครับผม หรือรันสคริปต์ GTAV เข้าเล่นใน FiveM นะครับผม หรือว่าเราเป็นเจ้าของเซิร์ฟเองเลยนะครับ สิ่งแรกนะครับผมเราต้องมี VPS ก่อนนะครับผม เมื่อเรามี VPS แล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าผ่าน Remote Desktop เลยนะครับผม อันนี้คือ Remote Desktop นะครับ สามารถโหลดได้ใน Microsoft นะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า Remote นะครับ นี่นะครับผม อันนี้นะครับ ก็ให้เรากดติดตั้งไปได้เลยนะครับผม โอเคครับผม เมื่อสมมุติว่าผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเมื่อโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดบวกนะครับผม แล้วก็ให้เราเอา ไอ พี เครื่องมาใส่ครับผม ก็กรอก ไอ พี เครื่องไปครับ โอเคครับผม เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับผม ก็เรากด Connect ไปครับ หรือกด Enter ไปนะครับผม โอเคครับผม เมื่อเราเข้ามาใน VPS แล้วนะครับ อันนี้คือหน้าตาของข้างใน VPS นะครับ ก็เป็นเครื่องรันสคริปต์อีกทีหนึ่งนะครับผม พอเราเจอหน้านี้นะครับ ก็ให้เราสามารถปิดไปได้เลยนะครับผม ถ้าเราจะเปิดเซิร์ฟนะครับผม ก็ให้เราไปดูที่ Firewall ก่อนนะครับ ตัวนี้ทำให้เราหาชื่อเซิร์ฟหรือหาเซิร์ฟเจอนะครับผม เพราะงั้นจะหา ไอ พี เซิร์ฟไม่เจอนะครับ ตัวนี้สีเขียวนะ ให้เรากดปิดนะครับ แล้วกดโอเคไปครับผม โอเคครับผม เมื่อเรากดปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ให้เราทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับผม โปรแกรมมีอะไรบ้างก็มี sql XAMPP นะครับผม แล้วก็ Notepad นะครับ หาโหลดที่ไหนก็ไปดูที่ลิงก์ YouTube เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็ให้เรามาที่ลิงก์นี้นะครับ นี่นะครับผม คลิปนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์หมดเลย แล้วก็วิธีติดตั้งต่างๆนะครับโอเคครับผม ก็ให้เราทำการกดลิงก์เลยนะครับผม ก็เอาลิงก์มาคัดลอกลิงก์มานะครับผม แล้วก็เอามาโหลดในเครื่องนี้เลยนะครับ เข้าไปครับผม แล้วก็วางนะครับผม แล้วก็ Enter ไปเลยครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับผม ให้ตรงกับเวอร์ชันตัวนี้เป็น Windows นะครับผม แล้วก็รอโหลดนะครับผม แล้วก็ sql ด้วยนะครับ sql แล้วก็ Notepad นะครับผม ก็ให้ทำการติดตั้งเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเคครับผม ก็ให้เรากดตั้งโหลดอันนี้ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็มาดู sql ครับผม ก็ผมจะทำการแบ่งจอเลยนะครับ ตัวนี้ย่อลงมานะครับผม ก็ตัวนี้จะมี sql นะครับ ก็เราคลิกลิงก์เลยครับผม ก็จะได้ sql มานะครับ ก็คัดลอกครับผม คัดลอกลิงก์ แล้วก็มาตั้งโหลดในเครื่อง VPS นะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม แล้วก็รอมันโหลดนะครับผม sql เสร็จแล้วก็มาที่ Notepad ต่อเลยครับผม ตั้งโหลดทิ้งไว้นะครับ Enter เหมือนกันเลย โอเคนะครับผม เมื่อเราตั้งโหลด สาม ตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็รอมันโหลดจนเสร็จนะครับผม ต่อมานะครับ ก็ให้เราทำการมาดูตัวโอนสคริปต์ไวๆนะครับผม โยกสคริปต์ย้ายสคริปต์มาเข้าเครื่อง VPS ไวๆนะครับผม ก็ให้เรามาดูคลิปนี้ครับผม ตัวนี้นะครับผม อัปโหลดสคริปต์เร็วๆนะครับผม ถ้าเราตั้งโหลดในเครื่องคือมันจะนานนะครับ เพราะว่าสคริปต์มันใหญ่นะครับ ก็ให้เรามากดที่ลิงก์นะครับผม ติดตั้งใน VPS นะครับ โอเคครับผม คลิกขวามาครับ คัดลอก โอเคครับ แล้วก็ Ctrl V วางนะครับใน VPS ตัวนี้จะขึ้นดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เรากดติดตั้งเลยนะครับ กดดาวน์โหลดทิ้งไว้เลย แล้วก็ทำการรอนะครับผม รอจนกว่าจะโหลดเสร็จนะครับ ตั้งโหลดไว้ สี่ ตัวเลยนะครับผม มี XAMPP sql นะครับ แล้วก็ Notepad แล้วก็ตัวโยนสคริปต์นะครับผม โยกสคริปต์ไวๆตั้งโหลดทิ้งไว้เลยนะครับผม โอเคครับผม เมื่อตัวโยนสคริปต์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเปิดเลยครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยครับผม Run กดติดตั้งไปครับ Next ไป พอมาหน้านี้นะครับผมก็กดปิดไปครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ให้เรากด connect ไปครับ โอเคครับผมเสร็จแล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะครับผมคนอันที่สี่นะครับ แล้วก็กด add ครับผม ตัวนี้เราพิมพ์ภาษาอังกฤษตัวเดียวครับ A ตัวเดียวนะ เวลาโยนสคริปต์เรากด paste นะครับ แล้วก็ A ตัวเดียวเหมือนกัน แล้วก็มาที่สองนะครับ ตรงนี้กด add ครับ มาที่หน้า Desktop นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกไปให้หมดเลยครับผม มันจะได้โยนสคริปต์ได้แล้วกดโอเคครับผม โอเคครับ แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมก็มาดูที่คอมเรานะครับ ก็เปิดโปรแกรมคอมเราครับผม คอมเราต้องติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับผม เป็นตัวข้างล่างนะ ติดตั้งในคอมตัวเอง ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วกดโหลดครับ อันนี้คือโหลดคอมเรานะครับ พี ซี ของเราที่ไม่ใช่ VPS นะครับ โอเคครับผม เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเปิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับผมจะเป็นโลโก้สีแดงนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดขึ้นมานะครับ โอเคครับผมเปิดขึ้นมาก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือคอม พี ซี เรานะครับ เดี๋ยวผมแยกไปอยู่ฝั่งขวาก่อนละกัน ฝั่งซ้ายคือเครื่อง VPS นะครับ ฝั่งขวาคือคอมเรานะครับผม คือเครื่องคอมของเราเลย ตอนนี้เรากำลังทำการโยนไฟล์สคริปต์เข้า VPS นะครับผม เพราะว่าไฟล์สคริปต์อยู่ในคอมเรานะครับ ก็เราทำการกรอก ไอ พี นะครับผม ไอ พี เครื่อง VPS ของเรานะครับ ที่เมื่อกี้ที่เราตั้งไว้นะครับผม แล้วก็ใส่ user เป็น A ที่เราพิมพ์ไว้นะครับ pass ก็เป็น A ที่เราพิมพ์ไว้ แล้วกดไปเลยครับผม มันจะขึ้นเขียวนะครับผม นี่คือเราเข้ามาใน VPS แล้วนะครับ นี่นะครับผม เราอยู่ใน VPS แล้วนะครับผม ก็เราไปหาไฟล์สคริปต์ครับผมที่เราจะโยนเข้า VPS นะครับ เราเก็บสคริปต์ไว้ไหนเราก็หาในคอมได้เลยนะครับผมว่าเราเก็บไว้ในไหนนะครับ ก็สามารถหาได้เลยนะครับ จากตรงนี้ โอเคครับผม เมื่อเราเจอสคริปต์แล้วนะครับ ก็จะทำการโยกฝั่งขวาเลยครับ โอเคครับผม เมื่อเราโยกไปฝั่งขวานะครับผม มันก็จะอัปโหลดลง VPS นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็พับไปครับผม ไม่ต้องไปดูมันแล้ว เราก็มาดูใน VPS นะครับ ตอนนี้มันอัปโหลดสคริปต์อยู่นะครับผม เราก็รอจนกว่ามันจะไม่ขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับ ก็คืออัปโหลดสคริปต์เสร็จแล้วนะครับ อีกสิ่งที่เราลืมไม่ได้เลยนะครับผม เราต้องโหลดไฟล์ zip ด้วยนะครับผม ระหว่างเรารออัปโหลดนะครับผม เมื่อมันโหลดมา มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ก็คือมันจะเป็นไฟล์ WinRAR นะครับผม เราจะเปลี่ยนยังไงให้เป็น WinRAR ก็คือเราก็ต้องติดตั้ง WinRAR ลงก่อนนะครับผม หรือว่าไฟล์ zip นั่นเองนะครับ โอเคครับผม ก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ กดบวกนะครับ แล้วก็พิมพ์ไป WinRAR นะครับ ดาวน์โหลด ก็ให้เราทำการกดติดตั้งเลยนะครับผม ก็ให้เราทำการเลือกนะครับผมว่าเราจะเอาตัวไหน โอเคครับผม ตอนนี้ก็เหลือแต่รอดาวน์โหลดนะครับ อะไรที่มันรกเราก็ปิดไปได้เลยครับ เหลือแต่รอดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ Notepad โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เรากดติดตั้ง Notepad เลยนะครับ ตัวนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับผม ก็เรากดโอเคไปครับ กดติดตั้งไปเลยนะครับผม ต่อไป มันจะถามว่าให้เราเอาขึ้นเดสก์ท็อปไหม เราก็เลือกครับว่าขึ้นเดสก์ท็อป มันก็จะขึ้นอยู่ข้างหน้านะครับ โชว์หน้าเดสก์ท็อปเลย โอเคครับผม เมื่อติดตั้ง Notepad เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ เราก็ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับผม เพราะเราต้องรออัปโหลดสคริปต์จนทั้งหมดเสร็จก่อนนะครับโอเคครับผม เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ก็เรากดติดตั้งเลยครับ ติดตั้งทีละอันเลยที่เรายังไม่ติดตั้งนะครับผม โอเคครับผม อันนี้ก็กลายเป็นไฟล์ zip แล้วนะครับ ก็รอ เอ็ก เอ เอ็ม พี พี นะครับผม รอมันโหลดแป๊บนึง เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ กดต่อไป แล้วก็ปิดหน้านี้เลยครับ แล้วก็รอนะครับผม อันนี้คือต้องรอหลอดมันเต็มเลยนะครับ แล้วก็รอไปยาวๆครับผม เมื่อเราติดตั้ง XAMPP เสร็จแล้วนะครับผม ก็เรากดเปิดครับผม กดเสร็จไป มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็เราสตาร์ทนะครับผม สตาร์ทสองตัวบนเท่านั้นนะครับ sql จะใช้ไม่ได้นะครับผม ถ้าเราไม่สตาร์ทตัวที่สองนะครับ เราต้องสตาร์ทตัวที่สองด้วย sql ถึงจะใช้ได้นะครับ โอเคครับผม เมื่อเราสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดไปนะครับ อันนี้กดแค่ครั้งเดียวนะครับผม เมื่อเปิดเครื่อง VPS มานะครับ เมื่อเราปิดไปหรือพับไปนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ห้ามกด shutdown นะครับ ถ้า shutdown เครื่องก็ต้องมารัน XAMPP ใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการแตกไฟล์สคริปต์นะครับผม สคริปต์ที่เราลงนะครับ อันนี้สี่นะครับ แล้วเราก็รอแตกไฟล์ไปนะครับผม โอเคครับผม เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะเป็นโฟลเดอร์มานะครับ ก็ให้เราทำการเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม server dot cfg นะครับ อันนี้นะ ก็ให้เราทำการเปลี่ยน ไอ พี ครับผม แก้ให้เป็น ไอ พี นะครับ แก้ให้เป็น ไอ พี เครื่องเซิร์ฟของเรานะครับผม เครื่องตัวรันสคริปต์นะครับ ตัวนี้ผู้เล่นจะเข้าผ่าน ไอ พี ได้นะครับผม ก็แก้ไปให้หมดสองตัวเลย ตัวนี้สามารถใส่พอร์ตเพิ่มข้างหลังได้ด้วยนะครับผม เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ เราจะเจอตำแหน่งนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวรัน sql นะครับผม ให้เรา Ctrl C มาครับ แล้วก็เปิด sql ขึ้นมานะครับผม มันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ ให้เรา new นะครับผม ล่างซ้าย แล้วก็ Open ไปครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็วาง แล้วก็เลือกนะครับผม เป็นตัวนี้ เอ้า ไม่ใช่ เป็นตัวนี้นะครับผม โอเคครับผม เสร็จแล้วกดโอเคครับผม พอเวลาเราจะรัน sql นะครับผม ให้เลือกชื่อข้างล่างนะครับผม กดไฟล์ โหลด sql นะครับ แล้วก็ไปที่สคริปต์นะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับผมว่า sql ของเราใช้ตัวไหนครับผม เสร็จแล้วก็กด yes ไปครับผม เมื่อมันเด้งมาหน้านี้นะครับผม มันจะมีตรงนี้นะ ให้เรากดรันไปครับผม เครื่องหมายสีฟ้านะครับ กดรันไป นี่นะครับผม มันก็จะโหลดนะครับผม อันนี้คือวิธีการเชื่อม sql นะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้เราก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับผม ก็เป็นเซิร์ฟเราเองเลยนะครับผม เรารันผ่าน VPS นะครับผม ไอ พี เดียวกันนะครับผม ที่ผมสอนมาตั้งแต่ต้นคลิปนี่คือการรันสคริปต์นะครับผม การเชื่อมระบบรันสคริปต์พร้อมเล่นนะครับผม ก็พร้อมเล่นได้เลยนะครับผม ก็ทำอาชีพได้ทุกอย่างเลยนะครับผม ครบนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ข้างล่างคลิปนะครับผมจะมีลิงก์ Discord ขายของด้วยนะครับผมจะมีลิงก์ Discord แจกสคริปต์ของฟรีแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจสคริปต์สนใจจะเปิดเซิร์ฟก็สามารถติดต่อ Discord ไปได้นะครับผม Discord fivemshop นะครับ โอเคครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผม